ท็อปไลน์สายเปย์กับหนุ่มเจียรามื้อนี้นะฮะ บอกเลยว่าอยู่กับตัวแม่ตัวมารดาและกำลังมีการคลอดตัวลูกออกมาด้วย สวัสดีครับ
ดีค่ะ
แพรวพราวแสงทองแล้วก็น้องเพลง
น้องเพลงพิมพ์ลดาแสงทองฟินแลนด์
เดี๋ยวเธอ ไปความอะไรจังใดดิลูกสาวใหญ่บอกหรือแบบไหน
เอา เบ่งออกมือเดียว
บอกสู้ฟังแนเป็นอย่างก็เด็กน้องมา
ก็คือแบบว่าน้องเขามีความสามารถ แม่เอามาฝากเขาก็คือพ่อเจ้าของว่า สมัยตะกี้เขาก็จังซี่ล่ะ คือยังไม่มีเวทีให้เราได้แจ้งเกิดเป็นบอแล้วก็โดยความสามารถของน้องล่ะพ่อแม่ก็สนับสนุนนำ
อืม
บัดที่นี่เพิ่นมาเพิ่นร้องเพลงให้ฟัง คือแบบ น้องน่ะ น่าเป็นเด็กที่น่าปั้นน่าสนับสนุนนี่แหละเป็นคนบ้านๆแล้วก็คือพ่อแม่เนี่ย
อืม
พ่อแม่นี่ก็แบบว่าผลักดันคือจังพ่อแม่ผลักดันเฮาเลยจังซี่แหมค่ะ
เห็นแม่เทพกับแพ้วสมัยเป็นเด็กน้อย
ค่ะแม่นมองเห็นภาพเจ้าของสมัยนั้นเลย
เออ
แม่เพิ่นเอามาฝากที่แรกก็ว่า บ่รับก็บ่เป็นหยังว่าแต่น้องได้ร้องให้ฟังเพราะน้องร้องแล้วคือ เอ๊ะน้องคนนี้ มันต้องมีของสิมันต้องแบบ คือเขาต้องเป็นเพชรที่มาประดับวงให้เราอ่ะ
ฉันคนลุกยี่หลีเนี่ย
เอาอีหลี
เออ
มันเป็นอย่างที่แบบว่า ว่ายังไงคือมันบุญพลา
อืม
วาสนามีต่อกัน นะคะ
จังหวะที่คุณแม่แพ้วคนบอกว่ายี่หลาเดี๋ยวแม่ติดต่อกลับไปเด้อรู้สึกแบบไหนจะได้กับประเด็นแท้ๆบอลหรือแบบไหน
บ่ค่ะ
ตอนที่แม่ว่ายังไม่ได้รับอ่ะแต่จะติดต่อไปน่ะ
อืม
ก็หนูบ่คิดว่าแม่แพรวจะติดต่อกลับไปหรือว่าแม่แพรวจะมาหาอยู่บ้านค่ะ
รู้คิดเลยบอกว่าเพิ่นสิมาหาเอาเฮา
บ่ค่ะบ่คิดเลยว่าเพิ่นจะมารับแม่แพรวจะมารับ
อืม
แม่นค่ะบ่คิดเลยว่าสิมารับอยู่บ้านบ่คิดว่าสิได้มาอยู่แสงทองฟินแลนด์ค่ะคิดว่าไปร้องเพลงให้แม่แพรวฟังซื่อๆค่ะ
อืม อืม
ไปร้องให้เพิ่นฟังแม่แพรวพ่อบิ๊กฟังค่ะ
อืม
บ่ได้คิดว่าสิมาอยู่แบบนี้
เดี๋ยวน้องเพลงอยู่บ้านอยู่ไสก่อนนะบ้านอยู่ไสก่อนนะ
บ้านอยู่บ้านนาเรียงค่ะ
จากอำเภอ
อำเภอไชมูลค่ะจังหวัดยโสธรค่ะ
จังหวัด เอากับบ้านเดียวกัน
แม่น
ยโสเหมือนกันแต่เราไม่เคยรู้จักน้องมาก่อน
อ๋อ เออ
น้องก็เป็นคนที่พ่อกับแม่ว่าให้ฟังว่าน้องเป็นคนที่มักร้องมักรำล้างถ้วยอยู่ก็ร้องเข้าห้องน้ำอยู่ก็ร้องกวาดเฮียนอยู่ก็ร้อง คือใจรัก
อืม
บัดที่นี่เพิ่นก็เลยว่าเห็นลูกใจรักเพิ่นก็อยากสนับสนุน
อืม
ก็ไปฝากอยู่หมอลำวงใหญ่
อืม
ด้วยภาระหน้าที่ของพ่อแม่ก็เลยว่าลูก อยู่ไกล ก็เลยแบบว่าเรื่องค่าใช้จ่ายหยังก็บ่พออยู่พอกินก็เลยว่าสิเอาลูกมาฝากไปวงหมอลำแถวบ้านแล้วก็พ่อกับแม่สิไปเฮ็ดงาน
อืม เออ
ซันเดย์
กระแสพอมาลองเพลงปุ๊บยังนี่พยาบาลฟิแลนด์ทายลงไปใน Facebook ยอดมือไหนเป็นไหนเธอ
คนดูทะลุแบบ 2-3 ล้านในคืนเดียว
เออ
คนกดไลค์เป็นแสน
เออ
นะคะ ซึ่งในคืนนั้นเขาก็เคลียร์เบิ่งคอมเมนต์แล้วก็เพิ่นก็นอนบ่หลับเพิ่นก็คิดว่า ข่อยถ้าเกิดว่าข่อยรับเด็กน้อยคนนี้เข้ามาแล้วข่อยสิเอาน้องคนนี้มาเฮ็ดหยัง
เออ
เพราะว่าอะไร
รถตู้ก็เต็ม
นักร้องยิ่งก็มี
เออ
อันผู้ล่ำเป็นก็มีแล้ว
เออ
เขาสิเอาน้องมาเฮ็ดอีหยังดีวะเพราะว่าเขานี่อยากรับเขาอยากให้โอกาสเขาแต่ว่าก็นอนคิดว่าฉันสิเอาเธอมาเฮ็ดอีหยังดีวะ
อืม
ฉันต้องคิดคอนเทนต์เหรอเด้นี่ฉันต้อง create เหรอเด้ว่า ฉันจะเอาให้เธอทำอะไรในวง
อืม
เอามาโชว์แบบไหน
อืม
จะสิแหม่มันจะสิมีความที่ว่าแตกต่างไปจากคนอื่นนะสินะ
อืม อืม
ซึ่งตอนนั้นก็ตัดสินใจปุ๊บปั๊บ ก็ไปน้องก็ไม่ได้ตั้งตัว
บรรยากาศหรือว่าภาพแรกเทสแบบว่า คุณแม่แพ้วพราวกับคุณพ่อบิ๊กเดินไล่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 กันไปหาอยู่เฮียนนี่เป็นยังไงตอนนั้น
ตกใจค่ะ
เออ
เพราะว่าพี่น้องเพิ่นมาบอกว่าแพรวพราวมาแล้วแพรวพราวมาแล้ว
เออ
หนูก็ ฮะแพรวพราวมาบ่
ตอนนั้นหนูเฮ็ดหยังอยู่ลูกตอนนั้น
นึกว่า ตอนนั้นหนูกำลังเก็บของซอยแม่ค่ะแม่เฮ็ดแนวกิน แม่เฮ็ดแนวกินอยู่ก็เก็บของซอยแม่
อืม คือก็ไม่ได้ตั้งตัวว่าสิเอ้ยหรือว่าเพิ่นมายามซื้อเพิ่นมาถามมาซื้อหรือเปล่าเพิ่นไม่ได้คิดว่าสิมาเอาหรือเปล่า
บ่ค่ะบ่คิดว่าแม่แพรวสิมาบ้านนี้เลยบ่คิดว่าแพรวจะมาค่ะเพราะว่านักร้องก็เต็มเบิดแล้วค่ะ
เออ อืม
ผัวเพิ่นมาผ่านมาสิไปธุระก็เลยมาแวะ
อ๋อแต่ว่าความตั้งใจคือสิมาหาเอาไปอยู่น้ำเลย
แม่น
โอ้ยสูงคนลูก นี่เลย17 ปีนี่ติ
17 ปีนี่เลยค่ะ
เริ่มร้องเพลงมาตั้งแต่อายุจักปี
หนูมักร้องเพลงตั้งแต่ป.2 ป.3 เลยค่ะ
คือกันกับเธอบ่
แม่นแพ้นี่สิต้องตั้งแต่น้อยๆเลย
อืม
น้อยก็นั่นอีกโอ้อันนี้ก็ป.2 ป.3 ประมาณนั้นล่ะประมาณนั้นเลย
เออ เออ
ตั้งแต่ว่าร้องเพลงเป็นถือขี้กันนำเลย ก็ฝึกมาเลย
สิ่งหนึ่งที่เมืองในคลิป แม่แพ้เพิ่นบอกว่าให้จำภาพมื้อนี้ไว้มื้อที่เพิ่นไปหาอยู่บ้านมื้อที่เพิ่นแบบว่าไปหาที่บ้านในโด่งดังมีชื่อเสียง แล้วที่นี่ถ้าเกิดเฮาได้มีความตั้งใจแน่นะคนอยากวางแผนจะเฮาไว้เท่าใด อยากวางแผนไว้วางแผนเท่าใด
ตอนนี้กำลังสร้างบ้านอยู่ค่ะ
อืม
ก็เลยตัดสินใจออกจากโรงเรียนมาเป็นหมอร้องหมอลำก็เลยตัดสินใจแบบนี้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้สร้างบ้านอยู่ก็อยากหารายได้ให้ครอบครัวค่ะ
อืม
ค่ะ อยากช่วยพ่อแม่ค่ะ
เออ คาดหวังสำเร็จกับการมาอยู่แสงทองฟินแลนด์
ก็ บ่ได้คาดหวังค่ะ เพราะว่าหนูก็บ่รู้อนาคตว่าสิเป็นแบบใดเจ้าของสิเป็นจั่งใดค่ะก็อยู่ๆไปซะก่อนว่าสิเป็นจั่งใด
อืม เออ
เพราะว่าอยู่ไปทำสิ่งที่เรารักไปใช่ไหมลูก คือน้องก็ไม่ได้คาดหวัง ทางก็ถามคุณแม่เนาะ
เออ
ก็เลยบอกว่าเฮ็ดเพลงให้แล้วก็ตกใจ ว่าเอาเฮ็ดเพลงให้อีหลีติ
ที่
แล้วตอนนี้เพิ่นก็บ่เชื่อดอก แต่ว่าก็สั่งเขียนเพลงให้แล้วแต่ว่า
ช่างกับเสือ
นี่ก็บ่ได้เชื่อแม่ก็บ่ได้เชื่อดอกว่าลูกสิก็บ่กล้าคาดหวังจังซี่นะขอแค่ว่าได้มาอยู่นี่เพิ่นก็ว่าง่ายเพิ่นก็น้ำตาไหลแล้ว
เออ
การสิดังบ่ดังนี่เฮามองบ่เห็นเนาะ
เออเรื่องดังว่าดังเป็นเรื่องของอนาคต
แม่นค่ะ
เนาะแต่ว่าอยากให้รักษาความแบบความเป็นธรรมชาติความน่ารักความบานๆไว้คือเก่า
ใช่ใช่แต่ธรรมชาติคนนี้ใส่สุดนอนนี่
กับธรรมชาติโพดสู้ออกรายการโทรทัศน์ก็ได้เออ
ธรรมชาติแบบนี้แหละเรียวๆพี่น้องมาก
แล้วเอาให้เธอฝากบอกหรือฝากเชียร์แน่ เด็กน้อยคนนี้เป็นถือว่าเป็นดาวดวงใหม่ในวงการของเขาเลย
หรือว่าเป็นดาวดวงใหม่ที่แฟนๆกำลังจับตามองนะคะ ฝากน้องเพลงพิมพ์ลดาแสงทองฟินแลนด์ไว้ในอ้อมใจพี่น้องแฟนๆนะคะ ว่าน้องมาอยู่นี่ซึ่งเป็นฤดูกาลแรกที่น้องจะมาอยู่แสงทองฟินแลนด์รอติดตามว่าบอสทั้งสองคนหรือว่าผู้จัดการยุ้ยจะ create งานโชว์ของน้องออกมาแบบใดเพื่อให้พี่น้องแฟนเพลงนี่ได้เบิ่งได้ชม แล้วก็ฝากพี่น้องซอยเชียร์ซอยติดตามนะคะ ตอนนี้กำลังสิดันให้น้องเฮ็ดเพจ
เออ
และต่อไปก็จะทำเพลง คือไม่นานเกินรอนะคะน้องสิอาจจะยังบ่เชื่อกับบ่เป็นหยังแต่ว่า ก็ การทำเพลงนะมันก็ต้องใช้เวลา ก็รอติดตามว่าพ่อบิ๊กแม่แพรจะพูดจริงทำจริงหรือเปล่านะคะ และใดๆคืออยากให้น้องเหมือนไอ้ว่ารักษาความ
ความน่ารัก
ความเป็นบ้านๆความน่ารักของตัวเองแบบนี้ไว้นะคะ แล้วก็เหมือนที่เคยพูดว่าให้จำวันแรกที่ก้าวเข้ามา แม้ว่าอนาคตเจ้าอาจสิดังเปรี้ยงป้าง ให้เจ้าย้อนกลับมาถึงมื้อนี้วันแรกนะคะ แล้วพี่น้อง FC แฟนคลับเพิ่นสิฮักเพิ่นจะเมตตา
เออ
เพราะว่าเราเห็นตัวอย่างมาเยอะเนาะ คันผู้ใดทำตัวสม่ำเสมอเสีย FC เพิ่นสิมองเห็นเองดอก
นี่ดี
แมนเพิ่นสิมองเห็นเอง เพราะฉะนั้นก็คือยังไงตอนนี้คือฝากน้องนะคะ เพลงพิมพ์ลดาแสงทองฟินแลนด์มาอยู่ปีนี้จะปังแค่ไหน จะเป็นที่ใดรอติดตามพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
เอา น้องเพลงฝากอ้อนๆให้แน่เร็วๆบอกแม่แม่ FC ที่มันรู้จักเข้าให้รู้จักเข้าเพิ่มเติม
ค่ะ ค่ะก็ฝากแม่แม่พี่พี่ FC นะคะ ทุกคนนะคะ แฟนคลับ แสงทองฟินแลนด์นะคะ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะน้องเพลงแสงทองฟินแลนด์ค่ะ